สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นอีกครั้งที่ช่อง Porly Review จะรีวิวเกี่ยวกับภาพยนตร์ โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นนะคะ แต่ว่ามันมีจุดพีคจุดหักเหที่น่าสนใจมากๆ อยากจะให้เพื่อนๆได้ตามไปดูด้วยกันค่ะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Upcoming Summer โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยนักแสดงที่เพื่อนๆหลายคนคุ้นเคย ตัว Porly Review เองก็คุ้นเคยนะคะ นั่นก็คือน้องอู๋เหล่ย แต่พอลลี่อ่ะ ไม่เคยได้ดูผลงานน้องจริงๆจังๆสักทีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะคุ้นเคยน้องนะคะ จากซีรีส์เรื่องสตรีหาญช้างเกินนั่นเอง โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ น้องประกบคู่กับน้องจางจือเฟิงนะคะ หรือว่าที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากหนังเรื่อง Detective China ทรี นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสองคนเนี่ยเคยประกบคู่กันมาแล้วนะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง Adoring เมื่อปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะนับปีที่ฉายในเมืองไทยแล้วกัน ทั้งคู่ก็ได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งอยากจะบอกว่าเคมีคู่นี้คือดีมากทุกคนคือแบบลงตัวกับการเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆที่แบบเป็นเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นนะคะ เคมีดีมากเล่นธรรมชาติมากเหมือนเราไม่ได้ดูภาพยนตร์อยู่เลย เหมือนเรากำลังดูคลิปวิดีโอที่ทั้งสองคนน่ะถ่ายเก็บเอาไว้แล้วเรามาเป็นผู้ชมอยากให้ทุกคนได้ตามไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆค่ะ โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเฉินเฉินสาวน้อยมหกนะคะที่กำลังจะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่ว่าบังเอิญว่าในวันก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเฉินเฉินค่ะได้ไปล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ ซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับเฉินเฉินเป็นอย่างมากนะ จนกระทั่งเฉินเฉินเนี่ยไปแบบว่าตากฝนแล้วก็ไปแช่ในน้ำจนสุดท้ายอ่ะก็คือป่วยทุกคนก่อนไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ เพียงหนึ่งวันเท่านั้นทำให้ผลสอบที่ออกมาเนี่ยก็คือสอบไม่ผ่านนั่นเอง แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ต้องเรียนซ้ำชั้นค่ะ และเพื่อตัดรำคาญนะที่แบบพ่อแม่มาถามว่าทำไมถึงแบบไม่ดูแลตัวเองทำไมถึงต้องไปตากฝนจนป่วยขนาดนี้นะคะ เฉินเฉินค่ะจึงตัดรำคาญนะด้วยการบอกพ่อแม่ไปว่าเฉินเฉินอะอกหักค่ะเลยทำให้แบบว่าเหมือนไม่มีสมาธิในการสอบนั่นเอง และชายผู้ที่หักอกเฉินเฉินก็คือ เจิ้งอวี่ซิงนะคะ เพื่อนนักเรียนหนุ่มหล่อผู้ที่ใฝ่ฝันจะเป็นดีเจ ฉายาไม่ใช่ฉายาสินามว่า ดี เจ เอ็กซ์ วาย แซด นะที่บังเอิญว่าวันนั้น ดีเจหนุ่มของเราก็ไม่ได้ไปสอบเหมือนกันเนื่องจากว่าอกหักค่ะจาก ดีเจสาวรุ่นพี่ซึ่งเรื่องราวมันก็เหมือนลงล็อกอะทุกคนเหมือนว่าอกหักทะเลาะกันก็เลยเหมือนไม่มีกระจิตกระใจในการจะสอบคนนึงสอบไม่ผ่านอีกคนนึงไม่ไปสอบเรื่องราวมันก็ดูน่าจะจบลงเนาะเพราะว่ามีคำตอบให้กับพ่อแม่แล้ว
แต่ว่าเรื่องราวมันกลับใหญ่โตเกินกว่าที่ตัวเฉินเฉินคิดไว้เพราะว่าแม่เนี่ยได้ไปบอกครูนะคะถึงเหตุผลที่เฉินเฉินเนี่ยสอบไม่ผ่านนะก็เลยแบบอยากจะฝากให้ดูแลหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วครูค่ะด้วยความหวังดีก็เหมือนแบบว่า เตือนเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆเนาะแบบว่าเอ้ยอย่าพึ่ง มีความรักกันเลยอะไรอย่างนี้นะก็กลายเป็นว่า ทั้งโรงเรียนค่ะต่างแซวทั้งคู่แบบอุ้ยเป็นคู่รักกันแล้วดูสิแบบว่า มันเหมือนง้อคืนดีกันตามตื้อกันแต่ความจริงอะไอภาพที่ทุกคนเห็นมันไม่ใช่ไงทุกคนเพราะว่า
หืม งงหนักมากว่าเราเป็นแฟนกันตอนไหนเรามีแฟนใหม่เหรอเราเพิ่งอกหักนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าทั้งสองคนอ่ะไม่เคยเจอกันมาก่อนทุกคนแล้วแบบอยู่ๆมีเรื่องราวของการเป็นแฟนกันมาได้ยังไงคือเฉินเฉินน่ะไม่ได้ไปตกลงอะไรกับดีเจหนุ่มของเราไม่เลย ดีเจหนุ่มของเราก็เลยเหมือนแบบว่าคอยตามตื้อไงเหมือนแบบทุกคนเข้าใจว่าเอ้ยสองคนนี้เขาตามตื้อกันเหมือนง้อคือดีเปล่าเลยค่ะทุกคน ดีเจอ่ะไปตามเฉินเฉินเพราะว่าอยากรู้ว่าเธอมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงบอกว่าฉันเป็นแฟนเธอแต่เฉินเฉินค่ะไม่ได้ตกลงไว้ไงก็แบบกลัวข่าวจะรั่วไหลออกไปกลัวความจริงจะรั่วไหลออกไปก็เอาแบบเอาแต่หนีเอาแต่หนีก็เลยเกิดเป็นการแบบว่าเหมือนฉากเดินตามตื้อกันคนนึงแกล้งต้องการได้คำตอบคนนึงก็คือหนีหนีหนีใหญ่เลยฉากนี้นุบนิบ ฮาตลกหนักมากทุกคนถ้าเราเป็นเพื่อนนักเรียนเราก็เข้าใจว่าเขากำลังตามตื้อง้อคืนดีกันอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าทุกคนคะในที่สุดแล้ว ดี เจ เอ็กซ์ วาย แซด ของเรานะก็ร่วมมือกับเฉินเฉินในการเป็นแฟนในที่สุดค่ะและเมื่อต้องลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะต่างก็แบบว่าเริ่มเล่า เรื่องราวความจริงให้กันฟังว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆฉันถึงไปกลายเป็นแบบแฟนมโนของเธอได้ฮะเฉินเฉินอะไรประมาณนี้ซึ่งพอทั้งสองคนนะได้เล่าเรื่องราวของกันและกันนะก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะเริ่มสนิทมากขึ้นเริ่มเปิดใจให้กันมากขึ้นนะเพราะว่าเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นของทั้งสองฝ่ายแล้วฉากน่ารักน่ารักพร้อมความฮาก็มาเต็มที่เลยอยากให้ไปดูค่ะเริ่มค่อยๆเรียนรู้ความชอบของกันและกันโดยเฉพาะดีเจหนุ่มของเรานะคะที่ก็แบบว่าพาเฉินเฉินของเราเนี่ย ไปร่วมเปิดโลกดนตรีของเขาด้วยนะพร้อมบอกถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ว่าจะเป็นดีเจดังให้ได้ที่เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อค่ะว่าในความสัมพันธ์แบบหลอกๆที่เกิดขึ้นนี้นั้นจะลงเอยอย่างไร เรื่องมันจะยิ่งใหญ่บานปลายหรือว่าจะหยุดลงแค่นี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงจะมีเรื่องราวพีคๆอะไรมาอีกหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆก็ต้องตามไปดูนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ เรื่องราวต่อจากนี้นะจะเป็นการเจริญเติบโตเรียนรู้ชีวิตไปกับทั้งสองคนค่ะ ยอมรับในความเป็นจริงและเดินหน้าก้าวต่อไป รอวันที่แบบว่าจะได้พบกันใหม่เป็นหนังที่แบบอยากบอกว่าบอกเล่าเรื่องราวความรักของช่วงชีวิตวัยรุ่นที่บางครั้งนั้นผล ที่ออกมาอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจหวัง เราต้องเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความเจ็บปวด และเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังเพียงแค่บางส่วนอ่ะ อาจจะไม่ใช่ใจความทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นก็ได้ อย่าเพิ่งจินตนาการไปไกล
ใดๆก็คือทุกคนคะ ภาพสวยคือเขาถ่ายเป็นยุคปัจจุบันเรานี่แหละ แต่ว่าเหมือนมีการเกลี่ยสี มีการใส่ฟิลเตอร์ให้มันดูเหมือนแบบ เหมือนแบบย้อนยุคนิดนึงแบบภาพสวยมุมกล้องสวยนะคะ การดำเนินเรื่องการเล่าเรื่องแบบดีอ่ะทุกคนมีความแบบมีจุดพีคมีจุดพลิกล็อกที่เราแบบดูแล้วแบบ ฮะ มันไม่ใช่เรื่องราวของความรักใสๆรักวัยรุ่นที่เราเข้าใจหรออะไรแบบนี้คือแบบดูจบแล้วแบบได้ข้อคิดได้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ข้อคิดได้คติเตือนใจมาด้วย ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือเคมีคู่พระนางดีมาก อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมตามไปลุ้นความสัมพันธ์ระหว่างเฉินเฉินกับ ดี เจ เอ็กซ์ วาย แซด ของเราด้วยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะ มีจุดจบหรือว่าจุดลงเอยอย่างไรจะสานสัมพันธ์ต่อไหมหรือว่าจะมีเรื่องอะไรพีคๆขึ้นมาอีก ไปตามลุ้นไปตามเชียร์กันต่อได้ใน Upcoming Summer อย่าลืมตามไปรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย